สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะพามารู้จักกับสรรพคุณของว่านมหาเมฆนะคะ ว่านนี้เป็นที่นิยมมานานหลายร้อยปีแล้ว เพราะมีชื่อในทางอานุภาพมาก เป็นว่านโบราณที่หายากอยู่พอสมควรค่ะ ลักษณะของต้นว่านนี้จะมีความสูงได้ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีเหง้าอยู่ใต้ดิน ลักษณะของเหง้าเป็นสีเหลืองอมเขียวอ่อน ผ่าออกดูด้านในจะเป็นสีม่วงอมน้ำเงิน บางคนจึงเรียกว่าขิงดำ หัวหรือว่าเหง้าเมื่อเก็บเอาไว้นานหลายปี จะเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเหลือง ลักษณะของใบเป็นรูปยาวรี ปลายใบแหลม ตรงกลางใบจะมีสีม่วงแดง ดอกออกเป็นช่อแทงขึ้นมาจากเหง้า และมีกาบใบห่อหุ้มอยู่ ดูคล้ายดอกกระเจียว บางแห่งก็จะเรียกว่านนี้ว่ากระเจียวแดงค่ะ ในด้านความเชื่อมีความเชื่อกันว่า หากรับประทานหัวว่านก็จะเป็นคงกระพันชาตรี โดยเสกด้วยคาถา นะโมพุทธายะ หรืออิติปิโสภควา ถึงภควาติ และหากเกิดจันทรุปราคา ให้นำหัวว่านมาปลุกเสกด้วยคาถา เริ่มเสกตั้งแต่จันทรุปราคาเริ่มจับ ให้เสกไปเรื่อยๆ จนถึงมืดมิดหมดดวง จึงเอาหัวว่านออกมาทาตัว ท่านว่าจะสำแดงอานุภาพ ทำให้ใครๆมองไม่เห็นตัว และปรารถนาสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาทุกประการ และถ้าได้กินว่านที่เสกนี้เข้าไปด้วย จะยิ่งมีกำลังดังเจ็ดช้างสาร หอกดาบธนูหน้าไม้ จะพุ่งยิงมาเท่าใดก็ไม่ถูกต้องผิวกายให้ระคายเคืองเลยแม้แต่น้อย ในตำรายังกล่าวเอาไว้อีกว่า เมื่อกินว่านนี้เข้าไปแล้ว จะมีกำลังมากมาย อาจถอนต้นยางได้โดยง่าย แม้แต่ช้างสารก็อาจจับยกขึ้นได้ ข้าศึกศัตรูสักสิบคนก็ไม่อาจจับเราได้ พร้อมทั้งอยู่ยงคงกระพันชาตรีอีกด้วย ปัจจุบันว่านมหาเมฆนำมาใช้ประโยชน์ทางยาได้เยอะมาก เช่น สตรีคลอดลูกใหม่ๆ ให้นำหัวว่าน หั่นดองสุรา หรือนำมาต้มน้ำกิน แก้อาการปวดอักเสบ ช่วยให้มดลูกเข้าอู่เร็ว รักษาอาการมดลูกอักเสบ และเป็นยาแก้จุกเสียดแน่นเฟ้อ แก้ท้องร่วงได้ดีอีกด้วยค่ะ หากใช้เป็นยาถ่ายพยาธิ ใช้ถ่ายพยาธิเส้นด้ายนะคะ ให้กินเหง้าสดกับน้ำสะอาด หรือน้ำสุกก่อนเข้านอน เพียงสามวันค่ะ พยาธิในร่างกายก็จะตายทั้งหมด เหง้าจะใช้เป็นยาแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ เนื่องจากเส้นเลือดของมดลูกอุดตัน หัวว่านและก็เนื้อในว่านมหาเมฆจะมีลักษณะคล้ายกับว่านหลายชนิด เช่น ว่านขมิ้นชัน ว่านคันธมารา ว่านใจดำ แต่จุดสังเกตแตกต่างที่ชัดก็คือ ส่วนเหง้าของว่านมหาเมฆจะมีตาสีชมพูเหมือนว่านใจดำ แต่ข้อจะเป็นสีดำ ขณะที่ว่านไพรใจดำ ข้อบนของเหง้าจะมีสีน้ำตาล ต้องดูดีๆนะคะ การปลูกว่านนี้ก็จะใช้ดินร่วนปลูก เอาหัวว่านลงดิน กลบอย่าให้ดินแน่น กลบดินพอให้หัวว่านโผล่พ้นดินขึ้นมานิดหน่อย เพื่อสะดวกแก่การงอกต้นอ่อน น้ำที่รดก็ต้องปลุกเสกด้วยคาถา อิติปิโสภควา ถึงภควาติสามจบเสมอ แล้วจึงรดให้เปียกทั่วเท่านั้น อย่ารดให้น้ำโชกดิน ควรระมัดระวังเรื่องของความสะอาดและสิ่งสกปรก อย่าให้เข้าใกล้ต้นว่านนี้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจหามาปลูก แอดมินลงลิงก์ร้านค้าใน Lazada เอาไว้ใต้คลิปนะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ